พูดถึงเรื่องน้ำครับยังมีอยู่ครับเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันน่ากลัวแบบนั้นแต่ก็แอบเสียวนิดนึงเหมือนกันมีวัดหนึ่งที่เมืองตรังครับคุณผู้ชมครับเป็นวัดดังด้วยเขาผุดไอเดียขึ้นมาบอกว่าใครจะมาบวชวัดนี้นะครับญาติโยมเนี่ยต้องเหมือนกับว่าแห่นาคนะครับพายเรือกลางโบสถ์ที่อยู่ตรงน้ำฮะ
ค่ะ อ่า
คือตรงนั้นเนี่ยมันมีโบสถ์กลางน้ำอยู่ไงครับคือคนที่พายเรือเป็นเนี่ยมันก็จะพอไหวถูกไหมแต่ถ้าสมมติว่าพายเรือไม่แข็งก็แอบหวาดเสียวแบบนี้เหมือนกันครับไปดูพร้อมกันเลยครับ
อ่า
แม่มันก็ไม่อันตรายเหมือนเมื่อกี้นะฮะเพียงแต่ว่าคนที่พายเรือไม่ค่อยเป็นก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหพอเจอน้ำเข้าให้ก็กลัวก็แอบหวาดเสียวนะฮะ
เออ เออ แหมเรื่องของน้ำเนาะ คือเราเห็นนะข้างบนนิ่งๆอ่ะข้างล่างเป็นยังไงก็ไม่รู้เอาจริงๆนะถ้าพูดถึงเรื่องน้ำอ่ะ
เนี่ยครับก็ยังปลอดภัยกว่าเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ใช่เมื่อกี้นี่แบบดูเสี่ยงตายมากเลย
อันนี้ก็คือน้ำมันนิ่งๆอยู่นะครับ
เออ
ญาติโยมที่อยู่บนฝั่งครับก็ฟ้อนรำกันไปครับขณะที่ญาติโยมที่อยู่ในเรือก็ต้องพายเรือพายไปก็ตื่นเต้นไปครับเพราะว่าต้องพายให้รอบโบสถ์เนี่ยครบ1รอบ นี่ครับที่วัดคลองเขาจันทร์ครับอยู่ที่อำเภอรัศดาจังหวัดตรังที่เขาบอกว่าเป็นการแห่นาคกลางน้ำรอบโบสถ์วัดแรกในจังหวัดเลยทีเดียวนะครับก็สร้างความตื่นเต้นหวาดเสียวแล้วก็แปลกใหม่ไม่เหมือนใครเหมือนกันนะฮะ
พ่อนาคเอ้ย <laughs> ก้าวขึ้นก้าวลงเรือระวังหน่อยนะพ่อนาคนะ
<laughs> นะไม่เห็นมีโฮฮิโฮฮิเลยอ่ะหรือว่าอยู่
เอ อนี่ไงกองยาวตรงนู้นอยู่บนฝั่งโอ้โหถ้าเกิดจะยกมาทั้งขบวนแล้วก็ลงมา
บนฝั่งอ๋อ ไม่ไหวเดี๋ยวล่มกันหมดนะฮะเจ้าวาดของวัดนี้ครับพระครูรัศดาเขตคณารักษ์ครับท่านก็บอกให้ฟังฮะบอกว่าการแห่นาคที่วัดนี้รอบแรกจะแห่รอบโบสถ์ชั้นนอก
ในเรือก็ไม่ไหว เออ อืม
ส่วนรอบที่2ก็คือแห่นาคกลางน้ำที่อย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับและรอบที่3ก็คือแห่นาครอบโบสถ์ชั้นในครับเอาจริงๆเนี่ยหลวงพ่อก็บอกว่ามันเป็นกุศโลบายทดสอบจิตใจสติสมาธิและก็ความมุ่งมั่นความตั้งใจสิว่าไม่หวั่นไหวต่อการแบบว่าเสียวแอบจมน้ำถูกไหมต้องมีความแน่วแน่ว่าจะบวชแน่นะแล้วตั้งใจขนาดไหนก็คือตั้งใจเนี่ยจะต้องพายเรือให้ครบ1รอบ
ค่ะ อืม
โดยมีญาติโยมพายเรือให้ครับคือที่ผ่านมาในรอบ11ปีหลวงพ่อท่านบอกว่าเคยมีเรือล่มแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะน่ากลัวอะไรแล้วครั้งนั้นนาคก็ไม่ได้เป็นอะไรครับไปฟังเสียงท่านนิดนึงครับ
ส่วนมากก็ว่ายน้ำก็คือเป็นของที่บริสุทธิ์คนเราก็ต้นกำเนิดก็มาจากน้ำหนึ่งหยดนี่คือน้ำนี่ก็ใช้ล้างจะเรียกว่าเราก็เวียนเพื่อที่จะเป็นการถ้าเป็นพูดภาษาที่มันหยาบๆไม่ค่อยสุภาพมันก็คือล้างน้ำเสียก่อนให้บริสุทธิ์มีอยู่นาคเดียวที่ล้มไปก็คือนาคตัวใหญ่ก็ ล่มนี้ก็นาคก็ไม่ได้จมน้ำเพราะว่าน้ำนี่ก็ไม่ได้ลึกเท่าไหร่
พูดถึงโบสถ์กลางน้ำหลังนี้คุณผู้ชมครับมีความสวยงามมากจริงๆนะเขาบอกว่าพอแสงพระอาทิตย์เนี่ยสาดส่องลงมาทั้งช่วงเช้าช่วงเย็นโอ้ดูพี่ก้อยดูสิครับ
โอ้โหสวย
สวยงามทองอารามเลย
เนี่ยแหละโบสถ์กลางน้ำจริงๆเนาะ
เนี่ยนะครับมีน้ำเนี่ยล้อมรอบเลยทีเดียวครับนี่เจ้าตู่ก็คงชื่นชมในความงามนะไม่ไปไหนเลยนะ
สวย ค่ะ อืม
ครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าโบสถ์นี้สร้างตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 55ก็นับว่าเป็นโบสถ์หลังแรกในจังหวัดตรังนะครับที่ใช้สแตนเลสหมดทั้งหลังโอ้ยงบนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ
อืม ค่ะ
15 ล้านบาทนะครับแต่ใช้เวลาสร้างเพียงแค่150 วันเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โห
มีการขุดสระรอบโบสถ์ครับความลึกก็ประมาณเมตรครึ่งได้เอาง่ายๆถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็คือระดับอยู่กลางอกอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าตกลงไปก็คือไม่จมน้ำแน่นอนยังพอยืนไหวครับแต่ถ้าเป็นเด็กเนี่ยก็อาจจะอันตรายหน่อยก็แนะนำบอกว่าเด็กเนี่ยไม่ควรที่จะ ลงไปในเรือเนาะแล้วดูสิฮะตรงนี้คืออะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ที่เป็นอาสนะหรืออะไรฮะหรือว่าเป็นพื้นที่ที่ให้พระสงฆ์เนี่ยนะฮะได้มาแสดงเทศนาธรรมกันนะฮะเป็นสเตนเลสหมดเลย
ค่ะ เออก็สวยงามดี
นี่หน้าตรงหน้าต่างก็สเตนเลส
อื
โอ้โหนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับสำหรับวัดนี้ก็เป็นว่าก็เป็นสิ่งดีๆที่ทำให้เราเห็นว่าถ้าไปที่วัดนี้ที่จังหวัดตรังนะเราจะได้เห็นนะฮะถ้าสมมติว่ามีพระอยากจะมาบวชเนี่ยนะฮะถูกไหมอยากจะมาบวชนาคอะไรแบบนั้นจะได้เห็นประเพณีแบบนี้แน่นอนนะฮะ
ม ค่ะ อืมค่ะสวยงามดีนะคะเนี่ยตัวโบสถ์ก็สวยงามนะคะแล้วก็มีสายน้ำแบบนี้คือเอาจริงๆมันก็สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตในตั้งแต่โบราณโบราณแล้วเนอะคนไทยก็อยู่กับสายน้ำแบบนี้บ้านคนไทยสมัยก่อนเป็นยังไงล่ะคือถ้าเกิดว่าสมัยนี้ก็คือหน้าบ้านติดถนนอันนี้ทำเลดีมากๆเลยแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนหน้าบ้านอยู่แบบติดน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็พระบิณฑบาตผ่านหรือว่าคนสัญจรผ่านไปผ่านมาบริเวณทางน้ำอ่ะเห็นไหม
สวยงาม นะ
แต่พอมาสมัยนี้บ้านที่อยู่ติดคลองอ่ะกว่าจะเดินเข้าไปถึงรถก็เข้าไม่ถึง
<laughs> แต่อันเนี้ยไม่น่ากลัวเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นคลองขุด
เออ เออ
มันเป็นคลองขุดขึ้นมา
ไม่ใช่คลองที่แบบ
มันไม่เป็นคลองจริงๆที่แบบมีกระแสน้ำไหลวนถูกไหมอันนี้มันก็แค่วนอยู่ในรอบโบสถ์เท่านั้นเองนะฮะสมมติว่าพี่ก้อยมีใครอยากจะบวชมาที่บ้าน
เออ ค่ะ อืม อ๋อยังค่ะ
ยังใช่ไหมสมมติว่ามีเนี่ยพี่ก้อยกล้าลงเรือไหม
เออ เอออุ้ยก็ลงได้
ลงได้นะ
ลงได้ใส่ชูชีพหน่อย <laughs> เรือน่าจะรับน้ำหนักได้เนาะ
ไหวนะ <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน